ท่องเที่ยวไทยจ่ายหลักร้อยจ่ายน้อยเที่ยวเยอะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเข้าเมือง จากสนามบินชุมพรไปยังในตัวเมืองชุมพร แล้วก็ต่อไปยังท่าเรือไปเกาะเต่าครับ เรามาดูว่าไปยังไงได้บ้างครับ วิธีที่หนึ่งครับ นั่งรถตู้นะครับเฟรมทัวร์เขามีบริการนะครับ จากสนามบินเข้าเมือง 150 บาทเอง ส่วนใครมาดำน้ำลงทุ่งวัวแล่นก็ 150 บาท แต่ถ้าใครต่อไปที่ท่าเรือไปเกาะเต่าก็ 200 บาทเท่านั้นครับ สะดวกมากครับ เดี๋ยวผมจะต้องเข้าเมืองครับ ผมเห็นเขาติดป้ายไว้ มีรถตู้เข้าเมือง มีไปท่าเรือด้วย มีเรือนอนด้วย เดี๋ยวถามน้องเขาดีกว่า ครับ แต่เข้าเมืองยังไงได้ครับ
อ๋อ ของเรามีบริการรถตู้ค่ะ รถตู้เข้าเมือง 150 บาทค่ะ
แล้วถ้าพี่ไปท่าเรือ
ไปท่าเรือ 200 บาทค่ะ
ท่าเรือไปเกาะเต่าอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ถ้าสมมติวันนี้พี่ไปท่าเรือพี่ไปทุ่งวัวแล่นก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาแวะส่งปะ
แวะส่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
150 บาทค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นผมเอาหนึ่งที่นะครับ
ค่ะได้ค่ะ รถตู้ของเราจะวิ่งตามไฟล์เวลาเที่ยวบินนะคะ มี3ไฟล์ต่อวันค่ะ แล้วก็จากเมืองมาสนามบินก็3ไฟล์เหมือนกันค่ะ
แต่เมื่อมาเครื่องบินแล้วจะเข้าเมืองนะครับ ก็ต้องใช้รถตู้เฟรมทัวร์ หรือก็เช่ารถจากเฟรมทัวร์ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางมาเที่ยวชุมพรนะครับ